สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่าน บัญชี PayPal กันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของ มือถือนะครับที่ใช้ Android เท่านั้นนะครับ สำหรับวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของมือถือ Android กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store ที่มือถือ ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกในส่วนของ Play Store กันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Play Store กันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของ การตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกการตั้งค่ากันลดครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนการตั้งค่าแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า จัดการบัญชี Google ของเรากันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้อีเมลกันนะครับหลังก็ให้ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันนะครับ อยู่ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราก็จะอยู่ในส่วนของแท็บความปลอดภัยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆประมาณด้านล่างๆสุดกันนะครับ ก็แล้วให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างๆนะครับ เพื่อที่จะหาในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า paypal.com กันได้เลยนะครับ ซึ่งในนี้จะเรียงตามตัวอักษรกันนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เรานะครับยืนยันตัวตนของเรานะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของเครื่องอยู่หรือไม่นะครับ โดยการให้ใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่วนของหน้า username กับ password ของPayPal ของเรากันนะครับ ก็จะแสดงตาม รูปที่เห็นกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ ดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของดวงตากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาในส่วนของ password นะครับที่เคยเป็นจุดๆๆนะครับ ก็ จะแสดงออกมาตามตัวอักษรตาม ตัวอักษรนะครับที่เราได้เคยทำการตั้งไว้นะครับ แล้วก็เอา password ตัวนี้นะครับไปใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการดูในส่วนของรหัสผ่าน PayPal นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ